สวัสดีทักทายผู้ชมทางบ้านค่ะดูค่ะแล้วมาบ้านสวนดูบรรยากาศค่ะด้านหน้าเนี่ยเป็นภูเขานะผู้ชมด้านหน้าเป็นภูเขานี่อยู่หลังเขานะคะโอ้แล้วก็มีบ้านนี่เราพาผู้ชมออกมาสวนโชคเก้าชั้นค่ะ
มันบ้านริมเขานะครับ
ท่านนี้คือเจ้าของบ้านค่ะ
ครับบ้านริมเขา
บ้านริมเขานะคะคุณชินตอนนี้ก็คืออ่ามาซื้อมาซื้อบ้านซื้อที่ตรงนี้กี่ไร่นะคะ
ใช่ สองไร่ครับ
สองไร่
ครับ
ทำสวนโชคเก้าชั้น
ใช่
ไอ้ที่เห็นอยู่นี่คือมะพร้าวสับ
มะพร้าวสับเพิ่งซื้อมาจากอัมพวาเนี่ยเพิ่งซื้อมาใหม่เพิ่งลงเมื่อวาน
นี่นะคะอันอันนี้อันนี้เราเราซื้อจำนวนเยอะๆอย่างเงี้ยตกกระสอบเท่าไหร่คะ
ใช่ ตกเจ็ดสิบห้าบาทครับ
เจ็ดสิบห้าบาท
มีขุยมะพร้าวกับไอ้กาบมะพร้าว
ขุยด้วยใช่ไหมคะ
ขุยก็อยู่ในนั้นปนกันนั่นแหละ
อ๋อมี
ซื้อปุ๋ยมาทำมามาทำแทน อะไรนะเส้นน้ำมอส
อ๋อนี่นะ
อันนี้ก็คือระบบน้ำน้ำน้ำที่เราดึงจากน้ำบาดาล
ค่ะ
เพื่อจะมารดน้ำต้นไม้
นี่คือเรามาติดตั้งใหม่ใช่ไหมคะ
ทำใหม่ครับทำฐานใหม่ทำดึงใหม่เพื่อจะมาทำสวนเนี่ยสวนเพิ่งทำได้ประมาณสักเดือนหนึ่งไม่ถึงเดือน
ทำใหม่เนาะ นี่นะ
ไม่ถึงเดือน
เอาที่ ที่ถ่ายลงเฟซอะนะคะ
ใช่ไม่ถึงเดือน
แล้วก็เริ่มแต่แต่ไม้ไม้อย่างอ่าถ้าถ้าใครติดตาม อี พี หนึ่ง อี พี สอง มานะคะผู้ชมจะเห็นว่าไม้ยังไม่มารวมเนาะ
ไม่รวมเออมันไม่หมดไงต้องไปทำตรงนู้นอีกที่หนึ่ง ทำท้าท้ายที่ที่หนึ่งขวางที่ที่หนึ่งต้องไปทำเพิ่มดินดีมากดินแดงเนี่ยดินเขา
นั่นนะคะ
อันนี้เหมาะกับเขาบอกว่าปลูกเหมาะกับเงาะกับทุเรียนมากเลย
โอ้ นี่นะคะอุ้ยต้องเอามาปลูก
ใช่อันนี้
ต้องเอามาปลูก
อันนี้น่าจะแบบได้ที่โซนหนึ่งอาจจะไม่ได้ตัดหรอกอาจจะตัดต้นนี้ต้นหนึ่งตัดครึ่งหนึ่งแต่ไม่ได้โค่นนะ
ค่ะ
ตัดให้มันเตี้ยลงก็จะได้ตรงนี้อันส่วนหนึ่งตรงนี้สามารถปลูกต้นไม้ได้เพราะว่าไอ้พวกบอนสีพวกอะไรเอามาวางได้ที่มันร่มๆลายๆเนี่ยบอนสีที่มันเป็นแม่พันธุ์อะไรมาวางได้นะเอาใส่กระโจมมาวาง
ค่ะ เห็นสวนพลังใบเอา ปักดำลงดินเลยเอาใบก้ามปูมาเทให้เต็ม
ได้อันนี้ ทำได้ทำได้มันมีพื้นที่ทำได้ทั่วเลย
เนาะ
มันก็ทำได้เลย
โอ้โห บรรยากาศสุดยอดเลย
เนี่ยมันมีเห็ดโคนขึ้นด้วยนะหน้าเห็ดอยู่
จริงเหรอ
จริงครับ
อ้าวเห็นไหมซับในดิน
อันนี้ก็จะขึ้นอีกโรงหนึ่งแปดคูณสิบสองเนี่ย
มาซื้อที่ ตรงนี้นะคะ
เขาประเมินมาได้ประมาณหกหมื่นกว่าบาท
ตรงนี้นะคะ
ใช่รวมค่าแรงรวมของ
ค่ะ
อันนี้ก็อยู่ประมาณหกเจ็ดหมื่นนะถ้าลงเรือนใช่น่าอยู่ประมาณแปดหมื่น
ตรงนี้นะคะ ค่าโรงเรือน
เอฟ เยอะนี่ไม้ เอฟ ทั้งนั้นเลยนะไม่ได้
ค่ะ
ไม้บีดมีนิดเดียวเอง
ค่ะเดี๋ยวจะรบกวนให้คุณชินพาเข้าไปชมด้านในค่ะ
ครับครับเป็นไม้ที่เราเอฟไว้เนี่ย
อ่ามาเปิดวาร์ปเข้ามาแล้วในนี้เราแบ่งมั้งยังคะ
ใช่ ยังไม่ได้แบ่งเลยพี่แหลมเป็นไม้ที่เรายกยอดกับไม้เอฟมา
ยังไม่ได้แบ่งเนาะ ค่ะ
ไม้ยกยอดแล้วก็ไม้หน่ออะไรเงี้ยอย่างเงี้ยเราไม้หน่อเราทำหน่ออะไรเงี้ย
ค่ะ
อย่างนี้เราไม่เดี๋ยวต้องได้แบบให้เข้าระบบคือฉีดยาให้ปุ๋ยให้ทำระบบเขาที่เขาทำกันอย่างเงี้ย
ค่ะ
อันนี้เราเพิ่งย้ายมาได้สักอาทิตย์ที่แล้ว
อ๋อ
ลงเรือนี่จะขึ้นประมาณสักสิบสิบกว่าวันสิบสิบห้าวันเอง
นี้นะคะ
ใช่
อันนี้อันนี้กว้างยาวเท่าไหร่คะ
กว้างเก้าเมตรคูณสามสิบเมตร
คูณสามสิบเมตรนะคะ
ใช่เต็มเลยเต็มอยู่ดี ไม่พอด้วยจากที่สองถ้าเอาสองอีกสองอันมาลงก็ได้จะต้องทำอีกโรงหนึ่ง
อืม นี่นี่ขนาดยังยังยกมาไม่หมดนะคะก็ก็เลยต้องต้องเพิ่มอีกโรงเรือนหนึ่งนะคะ
ไม่หมด ใช่ใช่ต้องเพิ่มต้องเพิ่มอันนี้
ผู้ชมคะ วันนี้แลนมาเก็บภาพบรรยากาศการทำสวนโชคเก้าชั้นให้ผู้ชมได้ชมนะคะสวนชินพลอยค่ะท่านขยายออกมาซื้อพื้นที่เพิ่ม
ใช่ ครับ
แล้วก็มาทำสวนโชคและเดี๋ยวเปิดจำหน่ายเมื่อไหร่นะคะแบ่งปันได้เมื่อไหร่แลนจะมาเก็บภาพ
ใช่ครับ
ให้ผู้ชมทางบ้านอีกรอบหนึ่งนะคะ
น่าจะเกิดจากมันเพราะ
โอ้ต้นนี้สวยมากคุณชินเนี่ย
ใช่ครับ ใช่อันนี้เป็นเป็นลูก ลูกโกลเด้นอันนี้ต้นทางจากสวนพชนกแต่ว่ามีน้องคนหนึ่งไปซื้อที่สวนพชนกแล้วก็ผมก็ไปซื้อต่ออีกทีหนึ่ง
อืม
คือถือว่าถ้าถ้าต้นใหญ่ขนาดนี้ถ้าสวนมันอยู่ที่สวนพชนกเขาไม่ปล่อยแน่นอนลูกโกลเด้นเขาเรียกลูกโกลเด้นผมสืบจากพี่เอสแล้วพี่เอสบอกเป็นลูกโกลเด้นอันเนี้ย
นะคะใบ ลูกโกลเด้น ค่ะ
ใช่
อืมแล้วสีโทนสีนี้ตอนนี้กำลังมาแรงนะคะออกออกเหลือง
ใช่แล้ว แล้วก็บีดเข้าสีดีมากเลย ถ้าบีดเข้าสีแดงเข้าก็จะแดงดีครับ
อืม ค่ะ
เป็นไม้ที่เราอันนี้มันมันโทรมหน่อยเพราะว่า ตอนเราเราเราเก็บหน่อเราเอาไว้ในที่ร่ม
ค่ะ
มันมันไม่โดนแสงมันก็จะโทรมๆหน่อย
ค่ะ
เดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นดินหมดใหม่หมดเลยเบ็ดกาบมะพร้าวใหม่หมดเลย
ค่ะ
ครับมันอาจจะไม่โดนแสงเพิ่งเพิ่งเอามาไว้ตรงนี้
ค่ะตรงนี้เป็นหน่อทั้งนั้นเลยนะคะ
ใช่หน่อหน่อกับใช่หน่อกับหน่อกับหน่อกับเม็ดก็มี
เป็นหน่อทั้งนั้นเลย ค่ะ
ที่ยกยอดไปก็มีนะครับยกยอดก็มีหน่อเกิด
นี่ก็มี มีตอปนมาด้วย
ต่อปนมาด้วยก็ปนๆยังไม่ได้จัดหน้าไม้ครับ
อืมนี่แตกหน่อมาแล้ว ค่ะ
ครับ
ปีหน้านี้นี่แบ่งปันได้เลยนะคะ
ปีหน้าน่าจะได้มีแบ่งครับอันนี้ก็ไม้เอฟมาทั้งนั้นเลยแต่ไม่เรามาทำพันธุ์ไม่พันครับ
ค่ะ
เป็นแดงๆก็มีอันนั้นมาจากหนุ่มในไร่อันนี้สวนเวสสุวรรณ
สีแป๊ดมากเลย
อันนี้สวนสวนนิยมแพลนอะไรเงี้ยสวนพลอยชนก
นี่นะคะ
ใช่อันนี้ก็อันนี้ลูกอันนั้นพายร่ำรวยตัวแท้
ไม้จากสวน ตัวนี้นะคะ
ใช่พายร่ำรวยตัวแท้
อืมไม้แต่ละต้นนี่จากสวนดังๆสวนใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
ดังๆมาอยู่นี่หมดเลยครับครับ
โอ้โห
อันนี้เป็นทับทิมเหมือนกันทับทิมแต่ว่าสีมันมันสีมัน drop เพราะว่ามันฝักเยอะไง ยังไม่ได้ปรับปรุงดินใหม่
ค่ะ
อันนี้ก็อันนี้ก็บีดไปได้เยอะแล้ว
นี่แค่ปียังไม่ถึงปีนะเนี่ย
ไม่ถึงปีครับอันนี้ก็เก็บอันนี้ก็บีดไปได้หลายทีแล้วอันนี้เป็น ต้นนี้ผมเอาไปเป็นพ่อพันธุ์เยอะนะเพราะว่ามันเป็นไม้ลายแฉลบแล้วสีดี
ค่ะ
ผมก็จะเอาเกสรไปบีดหลายๆต้นในนี้เลย
ค่ะอันนี้ไม้ส้มนะคะ
แต่ว่ายังไม่ได้ทำโค้ดมันเดี๋ยวจะไล่ปักโค้ดแล้วก็ไล่ทำโค้ดเพื่อจะทำไปตอนเพาะเมล็ดเราจะได้ อาจจะตั้ง G G หนึ่งถึง G G หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอะไรทำรหัสมากับมันแต่ว่าถ้าเกิดเราเราไม่ได้เลี้ยงแบบเราเลี้ยงขายเลยก็ได้นะสำหรับคนที่แบบเอฟมาแล้วก็เลี้ยงให้มันใหญ่แล้วขายแล้วก็ได้ราคานะ
ใช่ใช่ค่ะ
อ่าอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวยกตัวอย่างบางคนเขาแบบมีแบบพื้นที่น้อยตัดใจอะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยพี่เลแลนอ่ะพี่แลนอันเนี้ย
ตอนนี้ บางทีตัดใจไม่ได้ ค่ะ
อันนี้ต้นนี้แล้วกัน ต้นเนี้ยนะ
อุ้ยฟอร์มสวย
เอาต้นเนี้ย สามเค แท้
ตัวนี้
เออถ้าขายตอนนี้ไม่ต่ำกว่าหมื่นห้านะตอน F อะ F เรา F มาหกพันห้าเอง
หกพันห้า
แต่มันไม่ใหญ่ขนาดนี้ไง
ค่ะ
แต่นี้เราก็ไม่ได้ขายคนมา F ก็ไม่ขายแหละอะไรเงี้ยคือคือไม้อะ
ค่ะ
ไม่
เราต้องเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์
ไม่พันใช่ว่ามันเป็นจริงๆผมมีประมาณสิบกว่าหน่อละจุดชุดเนี้ยอันนี้ก็เหมือนกัน
ค่ะ ออันนี้ผสมแล้วนะคะ
ผสมไปแล้ว
ผสมแล้ว
เนี่ยอันนี้ก็ยังไล่อันนี้เกสรอยู่เกิดแล้วจะมาหาไล่ผสมก่อน
ค่ะ
คือต้องต้องอ่านอาจจะต้องมานอนที่นี่ใช่
ล แลน ๆ เห็นอาจารย์นะผสมทุกเวลาเลย
มันผสมได้ทุกเวลาแต่ว่าเราเราทำหลายอาชีพไงมันอาจจะเวลาจะน้อยอะไรเงี้ย
<laughs> เออ ต้อง เราต้องแบ่งเวลาให้เป็นสัดส่วนเพราะว่าของเราหลายอาชีพนะ <laughs>
คือ หลายทั้งบอลสีอันนี้เราก็อันนี้ใช่ไหมเราก็มีหลายหลายหลายทรงหลายกระดูกอะไรเงี้ยก็ใช่กระดูกมันมีหลายทรงใช่ไหมสวยไหม
อันนี้นะคะ อืมอันนี้ อันนี้มาชมพูแดงค่ะผู้ชมค่ะ
อันนี้น่าจำได้ว่าซื้อพี่แดงมาพี่แดงแต่ชื่อจริงจะไม่ได้แกไลฟ์สด
ฟอร์มสวยค่ะ
นี่มี
เนี่ยกระ กระดูกเด่นมากเลยนะเนี่ย
เด่นใช่มันเป็นหลายทรงเนี่ยอันนี้ก็ทรงอันนี้น่าจะเป็นลูก ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นพวกลูกมั่งมีนะ
นี่นะคะ
ไม้ม่วงไม่
อันนี้เป็นม่วงแดงนะคะเป็นไม้ม่วงนะ
ใช่อันนี้สัก อันนี้ได้มาจากหนุ่มในไร่นะเนี่ย
ต้นนี้นะคะ
ใช่เขามาส่งถึงบ้านเลยผมแล้วผมชอบชอบมากนะ
ค่ะ นี่ นี่ยกยอดไปมั้งยัง?
อยากไม่ยกเพราะเขาได้มาอย่างนี้เลยไม่กล้ายกอ่ะ
ไม่ยกอะ
อยากไว้เอาไว้เอาเกสรไปทำ
อ๋อ
เพราะว่ามันได้เกสรมาเอาเกสรไปบีดหลายต้นแล้วนะใช่ใช่ใช่
อุ๊ยสวยมากเลยนะคะ สวยมากเลยอะ เห็น เห็นลูกเขามั่งยังคะ?
อย่างเลยเพิ่งได้มาครับพี่เลยนะเนี่ยไงลูกมาติดน่าจะติดฝักแล้วเนี่ย
เพิ่งได้เนาะ นี่ติดแล้วนะคะ
ใช่
สวยจริงค่ะ
อันนี้ใช่
สวยจริงคุณชิน ต้นนี้สวยจริงค่ะ
จริงสวยจริงอันนี้ม่วงโหหายากครับ
อืม
น้องแบ่งมาให้มาประมาณหมื่นแปดเนี่ย
ทุกใบด้วยนะคะ
ใช่อันนี้ม่วงจริงๆเลย
แล้วสีเขาเสถียรมาก ผู้ชมสวยมาก
ใช่
ดูในกล้องสิสวยมาก
เนาะ คือ คือจะเน้น
นี่ก็สวย
เน้นเน้นสายเน้นทรงใบเน้นผมจะเน้นทรงใบด้วยไม่ได้เน้นแต่สีอันนี้เนื่องจากเราจะต้องเปลี่ยนกระถางอยู่ที่ไลแลนด์เพราะมันโทรมไง
ค่ะ ค่ะ ค่ะอัน
เนาะ
อันนี้ อันนี้เก็บได้ยังนี่ เก็บได้แล้ว
ได้แล้วเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะมีที่ปลูกเดี๋ยวมาเก็บวันหน้า
ไปเก็บวันหน้าเนาะ
อันนี้ไม่มีตัวนี้ย้ายใหม่มันน่าจะไม่มีหนู
ดูค่ะผู้ชมค่ะ ท่านลงทุนนะคะ มา มาซื้อที่เพิ่มเพื่อทำสวนโชคเก้าชั้น
อันนี้ใช่อันนี้สวยๆอันนี้ของน้องเจ กรกฎอันนี้ไม้เจกรกฎใช่
เจกร เจกรกฎนะคะ
ใช่
อืม
อันนี้ก็สายพระชนกเนี่ยลูก เอ็ม หนึ่ง
ต้นนี้นะคะ
ใช่มันมีต้นทางครับ
ค่ะ อันนี้ อันนี้ขอบใบพลิ้วมากเลยนะคะ
สวยครับอันนี้ก็เป็นต้นที่หนึ่งที่ชอบนะ
สวยอะ อืม
อันนี้มันมาไม้มันอาจจะสีมัน drop เพราะมันเป็นแม่พันธุ์เนาะฝักมันเยอะแต่ว่าเดี๋ยวจะต้องไล่กระถางไป
ค่ะ ไม้พวกนี้ นี่ขนาดเรา เราเลี้ยง เราเลี้ยงแบบธรรมชาติสวนเปิดอะ สีขนาดนี้ไม่ใช่ ถือว่าไม่ธรรมดานะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถือว่าสวยมากอะ
ใช่
เนี่ย เขาเหมือนช่อกุหลาบจริงๆนะ
ใช่ทรงสวยครับ
ทรงสวยมากเลยอะ
อันนี้ยังไม่ได้มีการฉีดยาใดๆทั้งสิ้นเลย
ใบที
ใช่
อ่า เนี่ย ไม่มีฉีดยา ไม่มีอ่า
โอ้อันนี้ฝักหักแล้วเนี่ย
สารพิษอะไรเลยนะคะ คือแบบเป็นสวน
ธรรมชาติ
เป็นสวนธรรมชาติ ไม่เคย
ใช่
ให้ปุ๋ย ไม่เคยให้ยาอะไรเลยอะ
เดี๋ยวจะได้ฉีดครับไล่ฉีดไล่ฉีดแน่ๆเพราะว่าเราจะต้องทำขายจะต้องเนี่ยดูต้นพี่ไลแลนด์ดูต้นนี้แดงมากเลย
ค่ะ
อันนี้เป็นลูกลูกพาร่ำรวยนะ
อืม โอ้โฮ นี่ลูกพาร่ำรวยนะ
ใช่
แดงมาก แดงยันก้านเลย
เนี่ย ใช่เนี่ยมันทรงสวยนะอันนี้แดงมากนะต้นนี้ไว้เอาไว้ทำพ่อเอาเกสรไปทำพ่อ
นี่นะคะ
ใช่
นี่ด้านหลังนี่จะเป็นแม่พันธุ์ทุกต้นนะคะ
อันอันนู้นก็ลูกผ่านะต้นนั้นนะสีส้มๆน่ะ
โอ้ยแลนว่านะอีกสักสองปีเนี่ยสวนสวนชินพลอยนี้ไม่ไม่แพ้ที่ไหนเลยนะคะเพราะว่าท่านเก็บ
ครับ ฝักเยอะใช่
เก็บแม่พันธุ์เข้าสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ
ดูดูทรงใบพี่เลแลนดูทรงใบจะไอ้นี่ ใบกว้างอะไรเงี้ย
นี่ นี่ใบกว้างก้านสั้นแล้วก็เป็นไม้คอมแพคนะคะ
ใช่ข้างกระซัน ใช่ก็ไม้ไม้เหลืองไงแล้วก็คอมสั้น
เป็นไม้เหลือง
เข้าสีอะไรเงี้ยเข้าสีส้มก็จะสีดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนู้นไม้เมล็ดเนี่ย
ต้นนั้นนะคะ
ใช่ไม้เมล็ดสวยพี่เลแลนเนี่ย
แล้วก็เอฟเข้า
เอฟ เข้า F F มาต้นละแปดร้อยพี่เลแลน
จริงเหรอ
จริง
นี่ไงเวลาเวลาเราเข้าไปเข้าไปดูในในไลฟ์นะคะ
อืมใช่ F แปดร้อย
เรามีโอกาสได้ไม้สวยๆเนี่ย
ใช่มา F แปดร้อยนี่นี่ขายได้หลัก
โอ้ โห
ถ้าจะขายแบบ
หลักหมื่น
หลักหมื่นแน่นอนนะตัวนี้นะ
จริงหลักหมื่นค่ะหลักหมื่นหลักหมื่น
นี่เนาะ ใช่
อันนี้เรื่องจริงหลักหมื่นแล้วไม่ไม่ใช่ว่าเป็นเป็นราคาที่พูดกันนะคะผู้ชมคะเป็นราคาซื้อขายจริงนะ
<laughs> ราคา แต่ว่าขายไม่ลงพี่เลย
นะเห็นไหม
ใช่มันขายไม่ลงหรอก
เพราะว่าไม้สวยๆแบบนี้เราต้องเก็บเป็นเป็นแม่พันธุ์
ใช่ดู
นี่เขายังไม่ออกยังไม่ออกดอกเลยอ่ะ
ใช่อันนั้นไม้พลอยชนกก็หลักอันนั้นสองพันกว่าบาท
ตัวนี้นะคะ
ใช่แต่ว่าเล้งมาซื้อซื้อมากระถางถังแปดนะ
ค่ะไม้อาจารย์ท่านอ่ะตอนนี้คือท่านพัฒนาได้ฟอร์มสวยๆใบถี่ก้านสั้นเห็นไหมคะเนี่ย
ฟอร์มดีฟอร์มดีใช่ ใช่ อันนี้เงินหนา
อันนี้คือผสมเศรษฐีเงินหนา
เงินลูก ลูกเงิน
ลูกเงินหนา
เงินหนาเศรษฐีเงินหนาผสมแล้วผสมสีทั้งนั้นเลย
อืม
สีส้มสีแดงแต่ว่าไม่ได้ติดแท็ก <laughs> ตอนนั้นไม่ได้ไม่ได้คิดติดแท็กไงก็เพิ่งซื้อมาใหม่ก็ผสมไปเลย
ค่ะ เนี่ยสี่ห้าฝักนี้ผสมเรียบร้อยแล้วติดเรียบร้อยแล้วนะคะเนี่ยเริ่มเนี่ยเพราะว่าเขาอุ้มท้องเก้าเดือนนะคะผู้ชมคะ
เรียบร้อยติดเรียบร้อยแล้ว ใช่
อุ้มท้องเก้าเดือนนี้ผสมเรียบร้อยแล้ว
นี่ไม้ไม้ฟอร์ม
อันนี้
ใช่ไม้ฟอร์มมาเลยอันนี้น่าจะ
อืม นี่ก็สวยค่ะ
ไม้ฟอร์มครับ
ค่ะ
ลูกสำเนียสีสำริดสีสำริดอ่ะ
ต้นนี้ไม้ฟอร์ม นี่ใช่ไหมคะ
ใช่สีสำริดอ่ะเหมือนสีแดงสีสีสำริด
โอ้ย เหมือน เหมือนออกแดงม่วงนะคะ
แดงสีสำริดอ่ะเนี่ยเหมาะกับเป็นเกสรครับเอาไปทำไปทำเชื้อแดงพี่พี่แลนด์เขาบอกว่าเป็น
สีสำริด คุณชินดูในกล้องสิคือคือสีเขาสวยมากเลยเหมือนเขาเป็นใบเงาอ่ะ
ใช่รุ่นพี่ก็บอกว่า ใช่บางเงาเป็นเป็นสีเหมือนทองแดงอ่ะ
ค่ะใช่ใช่
สีเหมือนทองแดงอ่ะ
อุ้ยสวยอ่ะ
นี่ไม้เก่าก็มีอันนี้มันอันนี้จะเป็น diamond
อันนี้เป็นทรงไม้ เก่านะคะ
red red diamond red diamond เป็นไม้เก่าของ
อืม
red diamond เขาบอกว่าไม่ให้เชื่อ
ค่ะ เนี่ยยุคก่อนๆนะโชคเก้าชั้นเขาจะเป็นสไตล์แบบนี้ดั้งเดิมของ
ใช่อันนี้เป็น red red diamond ตัวแท้เนี่ยอันเนี้ย
เขานะคะ ตัวนี้นะคะ
ใช่ เพื่อนๆว่ารุ่นพี่ๆก็บอกว่าให้มันให้สีดีนะ
นี่นะคะ
ใช่มันเป็นให้สีเป็น red diamond สีแล้วต้องว่าไม้มันโทรมไง ไม้มันติดฝักมาเยอะมานานแล้วมันก็เลยเป็นสีนี้เดิมทีก็คนที่เขาเขาขายมาเขาบอกว่าพี่มันให้ลูกจ่ายลูกดีมากเลยนะให้เข้าสีดีมากให้มันสีแดงดีนะเป็นรูปทับทิมอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็น
อ๋อ ค่ะ อืม
black black เนี่ยมันมัน black อะ
นี่แบล็คนะคะ
ไม้ black ไม้ black อันนี้แม่พันธุ์แต่ถ้า
มีตำหนิแบบนี้
ถือว่าแม่พันธุ์เลี้ยงนอกแล้วมันแรงกินก็ถือว่าน้อยนะผมว่านะ
ลูกเก้าชั้นสวยๆทั้งนั้นเลยอีกอีกสองปีเนี่ยมีไม้แบ่งปันสวยๆแน่นอนค่ะโรงเรือนอ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็มีไม้แบ่งเมื่อไหร่เดี๋ยวแลนจะมาเก็บภาพให้นะคะติดตามสวนนี้ไว้นะ
ใช่ ใช่ ครับ
สวนชินพลอย
ครับมันมีไม้หลายหลายทรงหลายสีเนาะ
ค่ะ
เนี่ยมันมีไม้แบบทรงแบบ ลูกคือเป็นไม้เจนใหม่ทั้งนั้นเลยที่เอฟเข้ามานะ
เฮียใช้ขามาถ่ายให้ชมแล้วนะเฮียใช้อยากจะเห็นมากเลยว่าว่าคุณชินทำโรงเรือนใหม่ คือเฮียชัยอยากจะเห็นมากมาถ่ายให้ชมแล้วนะ
อันอันนี้อันนี้ก็อันนี้ก็ลูกมั่งมีนะครับเนี่ยเห็นไหมทรง
ต้นนี้นะคะ
ทรงมั่งมีสีส้ม
อุ้ย ใบสวยมาก
ใช่ลูกทรงมั่งมี
อุ้ยทรงใบสวยมากผู้ชมและและใบไม่ยาวเถอะทะนะคะ
ใช่ใช่
และรูปทรงใบดูสิ
ใช่มันสีส้มเขาบอกว่าหน้าฤดูเมษาบอกมันจะแดงมากเลยท่านี้
อืมเหมือนใบพัดอะผู้ชม
ครับ
ใบสวยมาก
เนี่ยอันนี้มันก้านสั้นกันใช่ไหม
เนี่ย
เวลาใช้ช่วงหน้าหนาวเนี่ยทำไมถึงต้องเลี้ยงสองอย่างจากประสบการณ์นะ
ค่ะ
พอช่วงหน้าหนาวเนี่ยไม้โชคเนี่ยสีจะดีราคาจะดี
ราคาจะดี
แต่บอนสีเนี่ยมันจะ drop เพราะว่าไม้มันไม่สวยมันลงหัวไงครับ
มาลงหัวอ๋อ
ใช่มันก็เลยว่าเอองั้นเลี้ยงคู่กันได้เนาะ
ค่ะ
เวลาเวลาถ้าเกิดเรามีอยากจะทำอาชีพจริงอ่ะเอาเอาเราเลี้ยงเลี้ยงหน้าฝนไม้จะราคาดี
ค่ะ
แต่ไอ้ไม้บอนสีนะพอพอถึงหน้าหนาวปุ๊บอ่ะเออบอนสี drop
ค่ะ
โชคจะราคาดี
อืม มันจะมันจะกลับกัน
เออเลี้ยง ใช่กลับกันฉะนั้นเราก็เลี้ยงเลี้ยงได้สองตัวเลี้ยงคู่กัน
มันจะกลับกัน สามารถเลี้ยงคู่ได้นะคะ
ใช่มันมันแล้วก็โชคก็ไม่ได้ยุ่งยากเหมือนบอนสี
ค่ะ แล้วอีกอย่างตอนนี้ไม้หลักร้อยนี่สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะคุณสามารถเลือกเก็บได้เลย
ใช่สวยถ้าเกิดเรา เนี่ยผสมฝาแล้วเพาะเมล็ดได้แบบสีดีๆแล้วก็ได้ราคานะ ใช่เอาสักสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็พอสำหรับสีที่เราเพาะเพาะเมล็ดอ่ะ
อืม เนาะ เพราะว่าเมล็ดหนึ่งเนี่ยเราก็จะได้ประมาณ
ใช่
อ่า สี่ห้าร้อยต้น
ใช่เอา
เราเราหวังแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์พอ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์เอา
ขอแค่ สิบห้า ต้นพอสวยๆ
สิบห้าต้นต้นละพันก็พอแล้วไม้เมล็ด
เนาะ
<laughs> ก็ถือว่าเพราะว่าเรามีแม่พันธุ์เยอะครับเนี่ย
<laughs> ค่ะ
เนี่ยอย่างเงี้ยอันนี้เหมือนกันอันนี้ก็เป็นไม้ที่เขาติดรางวัลมาเป็น
นี่ก็สวยอันนี้เขาเรียกว่าทรงน้ำตก
เป็นทรง แชมตกมันมีได้รางวัลมาด้วยไม้ตัวเนี้ยเขาชื่ออะไรไม่รู้อะ
อืม อุ้ย อัน อันนี้นำเข้าราคาสูงไหมคะ
จำไม่ได้แล้วน่าจะมันเก้าพันหมื่นหนึ่งเนี่ยแหละเอฟมาจากเอามาจากจากมันน้องก้อยน้องก้าวน้องก้อยอะไรครับ
นี่นะคะ ค่ะ ดูค่ะผู้ชม อันนี้ อันนี้เขาเรียกว่าทรงน้ำตกนะ
ใช่มันสวย
ใบเขาจะ จะเป็นน้ำตกลงมาแบบนี้
ใช่มันสวยจริงๆ
สวย
จริงๆถ้าใส่กระถางแล้วตั้งสูงหน่อยมันก็จะทิ้งใบจะทิ้งสวยมากเลยเนาะใช่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ทรงน้ำตกจะเป็นแบบนั้น
ก็ก็เป็นคนที่เก็บไม้หลายทรงหลายใบอะไรเงี้ยมันรู้สึกว่ามีความสุขดีกับมันกับมันเวลาเดินดูแล้วมัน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 มีอะไรที่แตกต่างมันสวยเนาะ
หมดไม่ใช่น้อยๆนะเนี่ย
ใช่ใช่ แฟนถามบอกแฟนถามบอกว่าเนี่ยเอฟมันเท่าไหร่บอกอ๋อต้นสามสี่พัน บอกโอ้ตอนนั้นมึงรู้ต้นละพันละหมื่นมึงตายแน่เลยบอกเขาว่าโอ้สามสี่พันก็เงินล้านก็อยู่ในนี้สิ
ตอน ตอนนี้รู้แล้ว
รู้แล้วไม่ได้ดูแล้วเขาไม่ค่อยดูไม่ค่อยดู YouTube
ไม่ก็ดูใช่ไหมคะ
อาจจะดูอาจจะแอบดูทีนี้ความจริงเปิดเผย
ความจริงเปิดเผย
อันอันนี้อันนี้ก็ลูกพา
ตอนนี้นะคะ
ครับลูกพานี่
อืมลูกพาน้ำรวยเนาะ
ใช่ครับวันนี้มันส่วนใหญ่เป็นสายไม้พลอยชนกสักประมาณสักหกสิบเปอร์เซ็นต์
เนี่ย เขามีเชื้อแม่อยู่
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ในสวนเรานี่นะคะ
ใช่แล้วก็มีไม้ลุงลุงแบนอะไรเงี้ยแล้วก็หลายๆสวนครับ
อืมสวนอาจารย์แบนค่ะ
แต่จะเก็บหมดทุกสวนเลยนะ
ใช่ไหมสวน
ก็จะ
สวนใหญ่
ก็จะมีไม้สายสายตะวันตะวันออกก็คือไม้ทั้งสวนจีด้าอะไรเงี้ยก็คือไม้สวนอำนวยโชคก็เก็บมันเยอะอยู่นะ
ๆค่ะ ค่ะ
เป็นเชื่อดี อันนี้ก็ไม้เมล็ดเหมือนกันนะเนี่ย
อันนี้นะคะ
อันนี้มันฝักมันหักใช่ไหมเมล็ดมันหักฝัก
อ้าวนี่ก็สวย
ใช่มันไม้เมล็ด
คุณชินนี่ก็สวยดูสิสีม่วง
ใช่ไม้เมล็ดม่วง
ม่วงโหม่วงเข้มเลย
อันนี้มันโทรมไงมันโดนฝนมา
ม่วงเข้มเลยค่ะสวยมากเนี่ย
ใช่สวยอันนี้มันยังไม่เต็มฟอร์มอันนี้มันมันโดนลางไงมัน
โดนลา
ใช่ ย้ายย้ายสวนมาอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
ใช่
อันนี้โดนลา
ไม้เมล็ดเดี๋ยวก็ยังไม่ได้เข้าฟอร์ม
มีทุกสีเลยนะคะสีส้มสีส้มสีแดงสีม่วง
ทุกสี อันนี้อันนี้อันนี้ของสวนชัยการ หนุ่มชัยการเนี่ย
อันนี้ของสวนชัยการนะคะ
ใช่น้องหนุ่มชัยการแผงมาให้เลี้ยง
สวนนี้เขาครองแชมป์หลายปีเลยอ่ะ
ใช่
อันนี้เป็นไม้ส้มนะคะ
สมไม้ลายฉลับสายไม้ฉลับ
สายไม้ฉลับลายฉลับนะคะเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ อันนี้หมูเด้งหมูเด้งมันดำดี
หมูเด้งมีหมูเด้งด้วย
ใช่อันนี้มันอันนี้โทรมหน่อยเดี๋ยวต้องเปลี่ยนใหม่
หมูเด้ง
เดี๋ยวต้องเปลี่ยนกระถางใหม่ครับน่าจะมีปัญหาเรื่องรากนะเนี่ย
ค่ะ
ยาก
ดำแบล็กเลยนะคะหมูเด้ง
ใช่ ต้องเปลี่ยนดินใหม่เพราะอย่างเงี้ยรากตันแสดงว่าต้องมันมีปัญหารากต้องเปลี่ยนกระถางใหม่เป็นเอเพชรน้ำหนึ่ง
อืม อันนี้เพชรน้ำหนึ่งนะคะ
ใช่ใช่เพชรน้ำหนึ่งมีสองต้นอยู่ตรงนู้นต้นนึงแต่อันนี้ต้นใหญ่หน่อย
ค่ะ
จะยก
เพชรน้ำหนึ่งเนี่ยเวลาเวลางานประกวดเนี่ยอะไรเห็นเห็นเข้าทุกงานเลยนะคะ
ใช่ใบมันแข็งไงพี่แลน
ค่ะใบแข็งแล้วก็ลายเขา
คือเป็นไม้ขาวที่ใบแข็งมันใบไม่ค่อยเสียนี่ตอนย้ายใบมันแตกเท่านั้นเอง
ค่ะ
เดี๋ยวต้องมาไล่ฟอร์มใหม่อะไรใหม่มาทำที่สวนนี้แหละเพราะว่า
อืม เนี่ยสวยเพชรน้ำหนึ่งอ่ะสวย
พอดู พอเราพี่แลนแลนถ่ายไปดูมันสวยไหมมันมีสีส้มไหมมันเข้าสีสวยไหม
ใช่ค่ะ
หนาวนี้จะสวยกว่านี้อีก
ชายเขาบรรยากาศดีมากผู้ชมบรรยากาศดีมากเลย
ใช่ครับ อันนี้ไม้ที่แยกหน่ออะไรมาเนี่ย
เฮียชัยเฮียชัยต้องมาเที่ยวนะคะบรรยากาศดีมากเลยค่ะเมืองกาญค่ะเฮียชัยขาเฮียชัยต้องมาเที่ยวนะเดี๋ยวจะแชร์คลิปนี้ให้เฮียชัยดูเพราะว่านินทาเฮียชัยบ่อยมากเลย
ครับ อ๋อใช่ครับ
อยากให้พี่เลนไปสวนพี่ชิน
อืม
ไปสวนพี่ชินพี่ชินกำลังทำโรงเรือนใหม่โอ้โห
ใช่อันนี้อีพี
อยากให้มาจัง
อันนี้ก็เป็นไม้เมล็ดซื้อเอฟมา
นี่หวานมากนะคะ
ใช่หวานมาครับ
หวานมากเลยอะ
อันนี้มันคราวที่แล้วเลี้ยงมาแบบโดนในพลาสติกนะเพิ่งเอาเข้ามาโดนแสง
อื
เนี่ยอันนั้นก็ไม้ม่วงอีกตัวหนึ่งที่เพื่อนเพื่อนขอซื้อแต่ไม่ได้ขายหรอก
ม นี่นะคะ
เออเพื่อนให้ราคา สิบเค ก็ไม่ได้ขาย
อ่าดูสิผู้ชมเห็นไหมเห็นไหมขายมั่งก็ได้นะคะคุณชิน
<laughs> ใช่ เดี๋ยวรอรอปีหน้าเราขายพร้อมกันนะครับ
เราขายพร้อมกันเนาะอ่าปีหน้าปีหน้า
อันนี้ อันนี้ก็เหมือนเหมือนได้มา ไม่ได้มาเหมือนแบบมาแดงที่เราอะไรเงี้ย
จริงเหรอ
จริง
อันนี้เหมือนก็ก็ต้องเรียกว่าเป็นเป็นเป็นไม้หลุดมาเช่นเดียวกัน
เออก็ก็ไม่หลุดหรอกแต่ว่าเขาคือถ้าถ้าถ้าตอนนี้มาอยู่กับเขาเนี่ยเขาคิดว่าเขาไม่ขายมันแดงมันเริ่มแดงที่เราหลายใบ
เนี่ยดูสิดูใบล่าสุดสิ
ใช่ ใช่มันแดงมากเลย
แล้วสวยมากเลยอ่ะ
ใช่อันนี้อันนี้สวนเอ่อสวนพี่อำนวยอำนวยชนโชค
ค่ะ
วังวังน้ำเขียว
วังน้ำเขียวนะคะ
ใช่สวนอำนวยเป็นเป็นหน่อของของอันนี้แหละ นี่รู้สึกเขาจะขายหน่อแล้วเป็นก็เป็นหมื่นนะ วันนั้นผมสวนสวน
อืม เป็นไม้ก้านยกใช่ไหมคะ
เนี่ยเหมือนอันนั้นแหละครับเป็นหน่อนั่นแหละ
อ๋อนั่นนะ
คือคือผมยกตอนตอนนั่นแหละอันนี้ต่อมันได้มาสองหน่อนะคุ้มแล้ว
อืม ค่ะนี่นะ
เอฟ เอฟมาห้าพันแต่ว่าเกินราคาแล้ว
เกินราคาแล้วนะคะ
แต่ในต้นหนึ่งก็เกินราคาอันนี้นะเขาขายกันต่อเป็นหมื่นแล้วนะผมวันนั้นผมไปดูไลฟ์หนึ่งแกขายเป็นหมื่นเลย
ถูกต้องค่ะ อ๋อ
ต้นหนึ่งอ่ะไอไอ อเมซอนเนี่ยโอ้
อเมซอนนะคะ
เออแต่ พี่พี่บิ๊กเขาแบ่งมาให้ราคาเบาไงอันนี้เขาสวนมาจากพิเทพ
โอ้นี่ก็สวย
ไม้เมล็ดเหมือนกันซื้อมาจากสวนพิเทพ
อืม
เล็กการ์เด้นอ่ะเล็กการ์เด้น
อันนี้คือ Red Garden นะคะไม้จากสวนเลกการ์เด้นนะ
น่าจะน่าจะตอนย้ายมาใบมันขาด
อ่า
นี่อันนี้
นี่ก็สวย
อันนี้เขาไม่จำ
ไม้คุณเทพตอนนี้ก็พัฒนาได้สวยๆเยอะค่ะ
ใช่ใช่เยอะผมก็ไป เอฟ แกอันนี้อันนี้สีพาสเทลนะ
ค่ะ
อันนี้จำไม่ได้ว่าซื้อจากไหนมาไม่มีชื่อเปล่า
อันนี้พาเทล
ชื่ออ๋อซื้อ สาม เค เนี่ยซื้อมา สามพัน เนี่ย
ต้นนี้นะคะ
จำไม่ได้ใช่แต่ว่าสีพาสเทลมันสวยดีทรงใบมันสวยไหม
ค่ะ
มันคือไม่ต้องมีสีมันก็สวยไม่ใช่พี่แลดูดิสีมันพาสเทลนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เนี่ยสวย เราต้องเก็บให้หลากหลายแหละ
ใช่
ต้องเก็บให้หลากหลาย ไหนๆก็มา มาสายนี้แล้วนะคะ
มาสุดซอยแล้ว
มาสู่ซอย มาสู่ซอยแล้ว
เอาซะสุดซอยต้อง
ผู้ชมขาทันนะคะ ทันนะ ใครที่เข้ามาเก็บไม้ตอนนี้
ใช่
แลๆแนะนำเลยนะคะ โชคเก้าชั้น เป็นอีกหนึ่งต้นนะคะ ไม้ที่ ที่อาจสามารถทำธุรกิจเป็นธุรกิจได้
ดู ดูเม็ดอันนี้เป็นไม้เม็ด เอ็ม หนึ่ง นะพี่มีอะไรนะเนี่ยอันนี้
นี่เม็ด เอ็มหนึ่ง
อันนี้อนาคตแพงนะอันเนี้ย
ตัวนี้นะคะ
นี่ซื้อ F มาเท่าไหร่ไม่รู้อะ น่าจะหลายพัน F มา สี่พันหนึ่ง
สี่พันหนึ่ง
แต่แต่ถ้าเลี้ยงดีๆอาจจะเป็นหมื่นได้ตัวนี้เป็นเป็นเจนใหม่เปลี่ยนเปลี่ยนดินใหม่เปลี่ยนกระถางใหม่น่าจะดีกว่านี้
ค่ะ ค่ะ ต้นนี้ก็สวย ดูค่ะ สีขาวเข้าขาวชัดเจนมากเลยอะ
ใช่ ใช่ไม้ไม้สีขาวเนาะ
ไม้ขาวไม้แบบนี้ก็สวย
เป็นไม้ ใช่ไม้แยกหน่อเนี่ยยังยังโทรมอยู่เพราะว่ามันไม่โดนแดดตอนที่ย้ายมา
ค่ะ
มันอยู่ในโรงเรือนที่ไม่โดนแดดเลย
ค่ะ
ไม้ขาวแม่พี่เลยแน่ดูดิอันนี้นะไม้ไม้พี่เดือนนะน่าจะไม้สายลุงแบนเนี่ย
โอ้ จริงเหรอ
นี่ไม้พี่เดือนมีหลายต้นนะนู้นก็สวยนะ
โอ้ยสวยมาก นี่สวยมากเลยอ่ะ
ใช่ไม้ขาว
เนี่ย แล้ว แล้วขาว ขาวแล้วแบบ
ใบแข็ง
ปกติไม้ขาวนี่จะเลี้ยงยากถ้า
ใช่
ถ้าโดนแดดหน่อยใบเขาจะไหม้ แต่ว่าขาวแบบขาวต้นนี้ถือว่าสุดยอดเลย
ใช่ ใช่มันอยู่ที่สายพันธุ์ด้วยนะอันโดนอะไรมัน
ใช่ค่ะ เป็นอยู่ที่ อยู่ที่สายพันธุ์
ใช่ครับหลาย
เนี่ยอย่างเงี้ย เห็นไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ชุดเดียวกัน
เพราะเดี๋ยวนี้การพัฒนา พัฒนาได้ใบหนาๆแข็งๆนะคะ
ใช่ใบหน้าก็เลือกซื้อเอา
ค่ะ คุณชินวันนี้แลนขอบคุณมากนะคะ
ครับครับ
ที่ให้โอกาสมาเยี่ยมชมสวนนะคะ
ยินดีครับเนี่ย
ค่ะ และท้ายนี้คุณชินมีอะไรจะฝากถึงผู้ที่เลี้ยงไม้ผู้ที่จะ จะเลือกเก็บไม้ตอนนี้ไหมคะ
อ๋อ ตอนนี้ไม้ไม้โชคเก้าชั้นกับบอนสีเนี่ยราคาดีมากถ้าเกิดใครเห็นโอกาสได้ว่าเออมันไปต่อยอดเออไปธุรกิจได้ก็เก็บได้ราคาไม่แพงแล้วถ้าเรางบน้อยเราก็เก็บต้นเล็กๆราคาน้อยๆไปก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็ค่อยค่อยศึกษาค่อยทำโดยการถามเพื่อนๆในกลุ่มกลุ่มบอนสีแล้วกลุ่มในตตหรือบ้านเฟซบุ๊กอะไรเงี้ยทุกคนน่ารักคนไม่ปิดบังอะไรเงี้ยถามเรื่องว่าซื้อมะพร้าวที่ไหนปลูกยังไงฉีดยายังไงทุกคนบอกหมดเลยไม่แล้วก็มันพอเลี้ยงไม้แล้วมันก็มีความสุขเนาะ
ค่ะ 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 ค่ะ
มันได้ความสุขได้ทั้งเงินอะไรเงี้ยได้ถึงแบบอนาคตอาจจะแบบ
ค่ะ
ทำอยู่กับบ้านอะไรเงี้ย
ค่ะ
มีเป็นอาชีพจากอาชีพรองกลายเป็นอาชีพหลักได้อะไรเงี้ยครับ
ค่ะ และอีกอย่างมันทำ ทำให้เรามี มีเพื่อนใหม่ๆเพิ่มเข้ามาด้วยนะคะ
ใช่คนใหม่ๆมีสังคมใหม่ๆ
ได้มิตรภาพใหม่ๆเพิ่มขึ้นมานะคะ
มิตรภาพที่ดีอะไรเงี้ยครับครับ
ค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณคุณชินมากนะคะ
ครับ ครับครับครับ
ผู้ชมขาฝากไว้ด้วยนะคะสวนชินพลอยค่ะ
ครับ
อ่า อยู่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวจำหน่ายไม้เมื่อไหร่นะคะ แลนจะมาอัปเดตอีกครั้งนะคะวันนี้ขอบคุณคุณชินค่ะ
ครับครับ ครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณผู้ชมทางบ้านเช่นเดียวกันนะคะ ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ครับครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก็บอกว่าอาหารป่าอร่อยมากที่นี่
กินปลาอะไรเงี้ยปลาเนี้ยเป็นปลาเขาเนาะ ปลาเขาเนี่ยเป็นปลาเขื่อนในเขื่อนเท่านั้น
ปลาขาว
อันนี้กบกบก็เป็นถึงจะเป็นกบเลี้ยงแต่ว่ามันไม่มีอาหารที่มันเร่งโตเหมือนมันหมูมันไก่อะไรเงี้ย อันนี้เป็นไก่บ้าน
อืม ถ่ายงานเสร็จค่ะผู้ชมค่ะคุณชินก็พามาเลี้ยงข้าวอาหารป่าอาหารป่า
ใช่อาหารป่าร้านเจรูนแกงป่าเนาะ
<laughs> เจริญแกง
ร้านร้านดังเมืองกาญจริงๆมีหลายร้านแหละแต่วันเนี้ยบางร้านก็ปิดแต่ร้านเจรูนเนี่ยเขาน่าจะเปิดทุกวัน
ค่ะ
คนกินเยอะอะไรเงี้ย
เจรุนแกงป่านะคะใครมาก็แวะมาอุดหนุนกันค่ะ